ที่ต้องทำและต้องรู้ เพื่อให้ลูกค้านะครับ เจอสินค้าเราได้มากขึ้นนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คอร์สสอน Marketplace Lazada บวก Shopee นะครับ เพิ่มยอดขายนะครับ หนึ่ง คอร์ส สอง Marketplace เรียน สอง วันนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับใครที่ลง หนึ่ง คอร์สนะครับ แล้วก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่เลือกลงทั้ง สอง คอร์สนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยสะดวกก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ จองได้เลยนะครับ
ห้าข้อที่ช่วยให้ลูกค้าเจอสินค้าเรามากขึ้น ข้อแรกนั่นคือการตั้งชื่อ ข้อที่สองนะครับนั่นคือการทำรูปภาพทำไมผมถึงบอกทั้งสองข้อว่าสำคัญ คุณตั้งชื่อตรงกับที่ลูกค้าค้นหาครับ มันก็มีโอกาสเห็นมากขึ้น รูปภาพทำให้สะดุดตาลูกค้ากดเข้ามาดู ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะโดน remarketing โดยระบบ Lazada ให้เห็นซ้ำได้ สาม การใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งมันเป็น basic อ่ะคุณคุณต้องเข้าใจก่อนว่า คุณต้องใช้ฟีเจอร์สำคัญของ Lazada ให้ครบถ้วน นะครับ มันไม่ใช่ว่าวันนี้คุณลงสินค้าไปแล้วแล้วปล่อยให้ระบบอะ อยู่เฉยๆแล้วจะขายได้ไม่ใช่ ลองคิดดูทำไมใน Facebook ใน Facebook นะ ผมไม่รู้ว่าใครขาย Facebook อยู่บ้างเปล่า Facebook ทำไมต้องมีการยิงโฆษณา Facebook ทำไมต้องมีการทำคอนเทนต์สม่ำเสมอ เพราะว่ามันต้องการหาลูกค้าเข้ามาไง ต้องการให้แบบ Facebook นำส่งให้ลูกค้าที่เราเห็นแล้วเกิดการมองเห็นมากขึ้นนะครับ เหมือนกันครับบน Lazada มันมีฟีเจอร์สำคัญสำคัญที่เราต้องเข้าร่วมนะครับ พวกเนี้ย คูปองส่วนลดร้านค้า คือผมตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้แบบมานั่งอธิมานั่งสอนจับมือทำเป็นแต่ละฟีเจอร์นะ แต่ผมบอกว่าพวกนี้มันช่วยอะไรกันแล้วกันนะครับ คูปอง นะครับ สามารถที่จะ ทำส่วนลดให้ลูกค้าซื้อได้มากขึ้น ยิ่งซื้อยิ่งลดทำส่วนลดซื้อให้มากขึ้น จะส่งฟรีนะครับ การนะครับทำ add on deals อ่านะครับ ซื้อเพิ่มคุ้มกว่า พวกนี้มันคือฟีเจอร์หลัก เป็นฟีเจอร์กลุ่มโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็ในเดือนหน้าอาจจะสอนหัวข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะมีประมาณ สาม อี พี นะครับ สอนไล่ไปเลยแต่แต่ละตัว แต่ว่าในวันนี้เนี่ยมันเป็นภาพรวมก่อนว่าคุณต้องทำอะไร ต้องต้องเข้าใจ และจากที่เราลงสินค้าไปแล้ว ห้ามอยู่เฉยๆ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ตั้งชื่อตามลูกค้า ค้นหา ทำรูปภาพให้สะดุดตาสวยงาม และเข้าใจการใช้งานฟีเจอร์แต่ละตัวนะครับ Last Coin ช่วยอะไรครับ ช่วยให้คนติดตามร้าน ช่วยให้มียอดวิวนะครับ ช่วยให้มีรีวิว อันนี้คือ Last Coin แบบนี้ครับนะครับ Flexi Combo นะครับ ก็จะเป็นตัวที่จัดโปรโมชั่นนะครับ ได้ถึง สาม ระดับนะครับ สาม ระดับในในการสั่งซื้อนะครับ เป็นจำนวนเงินหรือเป็นเงินสดก็ได้ เช่น ซื้อ สอง ลด ห้า ซื้อ สาม ลด หก ซื้อ สี่ ลด เจ็ด นะครับ อันนี้คือ Flexi Combo นะครับ สอง Voucher Voucher ก็คือคูปองส่วนลดนะครับ ซึ่งคูปองส่วนลดเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ เป็นแบบ Regular Channel คนติดตามร้าน offline share live stream นะครับแล้วก็แชร์คูปองเราต้องเข้าใจว่าแต่ละตัวมันทำงานยังไงนะครับอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะใช้หลักๆที่ต้องต้องใช้ให้เป็นอยู่แล้วก็คือการทำ regular channel คือคูปองทั่วไปแล้วคูปองผู้ติดตามร้านค้า store follower นะครับ อ่ะนะครับนี่ก็คูปองหน้าตาแบบนี้คือเราเป็นคนออกส่วนลดเองเราจะออกส่วนลดที่น่าดึงดูดสนใจอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของ ลูกค้าสินค้าแล้วก็กำไรด้วยนะครับคือลูกค้าชอบแบบไหนสินค้าตัวไหนลูกค้าซื้อเยอะแล้วก็ทำไปแล้วมีกำไรเหลือไหมนะครับอันนี้คือเรื่องของคูปองนะครับต่อมานะครับการแสดงคูปองมันมันไปได้หลายจุดนะครับ Lazada เอาไปให้ลูกค้าที่ติดตามร้านค้าเห็นที่เคยดูเราที่เคยดูสินค้าเราเห็นเหมือนกันนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นคูปองนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของฟรีค่าจัดส่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยการการใช้ฟรีค่าจัดส่งอ่ะเราก็ต้องดูด้วยว่าเราอ่ะสามารถส่งให้ลูกค้าได้ฟรีไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องให้ลูกค้าจ่ายแต่เท่าที่ผมทดลองมาทำมาเองลูกค้าจะชอบส่งฟรีที่สุดส่งฟรีแบบไม่ต้อง ไปเก็บคูปองของ Lazada ไม่ต้องไปเก็บคูปองส่งฟรีของ Lazada ไม่ต้องร่วมโปรแกรมคือร้านส่งฟรีให้เลยอ่ะลูกค้าชอบที่สุด อันนี้เท่าที่ผมทดลองมานะครับคือผมมีการ เอ่อเข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีแล้วก็ ส่งฟรีด้วยตัวเองทดลองเป็นช่วงสรุปว่าไอ้เข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีก็ได้ยอดขายขึ้นมานะแต่กลายเป็นว่าพอส่งฟรีด้วยตัวเองอ่ะลูกค้าเห็นปั๊บอ้าวไม่ต้องจ่ายค่าส่งโอ้ชอบ ออเดอร์เข้ามามากกว่า นะครับอ่าอันนี้ก็บอกนิดนึงว่า ไอ้โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยยิ่งซื้อยิ่งลดคูปองส่วนลดจะส่งฟรีเนี่ยมันใช้ร่วมกันได้นะครับคราวนี้ตัวต่อมานะครับฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่มันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายให้กับ Lazada เนี่ย ถ้าสามารถเข้าร่วมได้ก็ลองดูนะครับเลือกใช้ดูนะครับอย่างตัวนี้โปรแกรมส่งฟรีนะครับซึ่ง Lazada จะออกค่าขนส่งให้ลูกค้าสูงสุดสี่สิบบาท นะครับร้านค้าจะเสียค่าคอมมิชชั่นการขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือลูกค้าได้รับส่วนลดนะครับเหมาะสำหรับร้านค้าที่ไม่สามารถส่งฟรีให้กับลูกค้าได้นะครับก็มาเข้าตรงนี้แล้วก็เสียค่าคอมมิชชั่นเอาประมาณ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะขออนุญาตไปต่อละกันนะเพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะสอนละเอียดอีกอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับอันนี้พูดถึงภาพรวมก่อนเพราะว่าเวลาถ้าชั่วโมงเวลาที่ชั่วโมงเนี่ยมันสอนแบบจับมือทำละเอียดไม่ไม่ไม่ทันนะครับผมผมภาพรวมก่อนเนาะ Flexi Coin ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าตัวส่งฟรีของ Lazada อ่าช่วยนะฮะเป็นแจกฟรีของ Lazada แจกสินค้าฟรีก็คือตัว Last Coin นั่นเองนะครับ Flexi Coin เป็นหนึ่งในส่วนของ Last Coin ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ จากเหรียญนะครับซึ่งถ้าเราเข้าร่วมร้านค้าต้องออกส่วนลดสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าร้านค้าเป็นเป็นคนออกส่วนลดเองคล้ายๆกับลูกค้ามีเหรียญอยู่ครับเขาเอาเหรียญมาแลกส่วนลดแทนนะครับเป็นเหรียญจากการเล่นเกมต่างๆไปเล่นเหรียญจากการกดติดตามร้านเป็นเหรียญจากการ ไปรีวิวสินค้านะครับก็เอามาแลกส่วนลดได้นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจวิธีการก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราเข้าร่วมเนี่ยเราก็จะมีหน้านะครับมี pop-up ที่เขียนว่าเป็น coin ครับถ้าลูกค้ามี coin ก็ up ไปเท่าไหร่อ่าได้ได้ลดอีกกี่บาทอะไรเงี้ยนะครับก็น่าสนใจมากขึ้นมันทำให้เกิดการแบบอยากจะกดเข้ามาดูอ่ะเออต้องบอกอย่างนี้อยากจะกดเข้ามาดูนะครับอ่านี่คือ coin Daily Cashback นะครับ Daily Cashback ก็เอ่อเป็นตัวหนึ่งที่ช่วงนี้ Lazada โปรโมทเยอะนะครับค่าคอมมิชชั่นสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าลูกค้าเก็บคูปอง Cashback ตัวไหนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยลูกค้าเห็นมากขึ้นจะมีป้าย Cashback ติดที่ตัวสินค้าเลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไปอย่างไวๆนะเดี๋ยวมาอธิบายแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับฟีเจอร์ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยที่ผมอธิบายเนี่ยมันเป็นแค่ช่องทางให้ลูกค้าเจอสินค้าเรามากขึ้นแต่ลูกค้ายังไม่ตัดสินใจซื้อนะครับ บอกนิดนึงว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องว่าทำยังไงให้ลูกค้าเจอสินค้าเรามากขึ้นการเข้าร่วมฟีเจอร์ต่างๆกับ Lazada มันเป็นตัวที่ช่วยอยู่แล้วแต่เราอะนะครับต้องศึกษาว่าตัวไหนที่เหมาะกับสินค้าเราลูกค้าชอบแบบไหนเราเหมาะกับมีต้นทุนกำไรเหลือเท่าไหร่นะครับในประเด็นพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแยกย่อยในในหัวข้อ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สสอน
ถัดๆไปในไลฟ์ถัดๆไปก็แล้วกัน
Marketplace Lazada บวก Shopee นะครับเพิ่มยอดขายนะครับหนึ่งคอร์สสอง Marketplace เรียน สอง วันนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับใครที่ลง หนึ่ง คอร์สนะครับแล้วก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่เลือกลงทั้ง สอง คอร์สนะครับถ้ายังไงเนี่ยสะดวกก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับจองได้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ